ครับสวัสดีครับ ครับ ผมมาอยู่ที่จุดทุเรียนนะครับต้นนี้นะครับ ช่วงแรกๆนะครับท่านจะเห็นนะครับต้นนี้ที่ผมแนะนำวิธีการปักเข็มนะครับและตอนนี้ผ่านไป ประมาณมกราเนาะมกราเดือนนี้เดือนอะไร
มีนา
มกรากุมภา มีนา3 เดือนเนาะ3 เดือน นะครับหลังจากที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้นะครับที่เดิมนะครับซอม ยาผมคืออะไรนะครับทุกคนสงสัยมากนะครับ วันนี้ผมกลับมายืนอยู่ที่จุดเดิมนะครับทุกคนคงจำได้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของทุเรียนนะครับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับภายใน3 เดือน
เปลี่ยนอย่างรวดเร็วเพราะ
นะครับเพราะเราใช้ยาปักเข้าไปนี่นะครับนี่ฮะ วันนั้นผมก็จะชี้แผลนี่เหมือนกัน นะครับฮะ แล้ววันนี้นะครับ
เมื่อวันก่อนป้าได้ปักไปใหม่
3 เดือนผมมาดูนะครับ
3 เดือนป้าได้ทดลองปักอีกรอบนึง
ผมลองมาปักอีกหนึ่งที่นะครับดูนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
3 เดือนป้าปักไปอีกทีนึงฝั่งนี้ปักไปใหม่
อันนี้ผมปักฝั่งนี้นะครับแล้วผมมาปักฝั่งนี้ครับเอามาฝั่งนี้มาใช้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
พี่ต้องเดินไป
นะครับฝั่งนี้นะครับ
ปักอีกรอบนึง3 เดือนเพื่อเร่งการเจริญเติบโต
3 เดือนนะครับ นี่ครับ ผมก็มาปักอีกหนึ่งเข็มนะครับ
เพื่อ
ผมจะบอกวิธีให้ว่าทำไมผมต้องเร่งปักนะครับ ทำไมผมต้องเร่งปักครับเพราะผมอยากได้ใบสวยๆขึ้นมาอีก2 ใบ
แก่เร็วมาก
นะครับเพื่อ ฉีดสาร แพคโครอบหน้านะครับ ใช้ ผมจะใช้สารแพคโคเนี่ย ในอัตรา 25 หรือ 20% ก็ได้นะครับต่อน้ำ200 ลิตรนะครับเราจะฉีดเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาไม่เกินนะครับเนี่ยเราจะฉีดเนี่ย ใบเพสลาดอย่างนี้นะครับทั้งนอกและในทรงพุ่ม นะครับเพื่อเร่ง เอาดอกปีหน้านะครับ แล้วปักตัวนี้ไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันโอกาสที่มันจะเป็นโรคเน่าโคนเน่าเนี่ย
ใบแก่เร็ว ไม่มีทำให้ใบแก่
ตัดปัญหา 100% นะครับเมื่อรากเน่าโคนเน่าไม่มีเนี่ยผมก็จะอัดเต็มที่คือปุ๋ยเร่ง8.4เข้าไป นะครับแล้วผมก็จะฉีดสาร นะครับพอฉีดสารเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการควบคุม การเจริญเติบโตสะสมอาหารให้ลงท้องกิ่งอย่างนี้นะครับ ให้
ตาย
ออกดอกปีหน้านะครับอย่างนี้ออกเต็มต้นนะครับนะฮะเรา
เท่ากับ 3 ปีนะเราได้ลูกเนี่ย
สะสมไปปุ๊บเนี่ย ทุเรียนต้นนี้นะครับ
3 ปี
อายุได้แค่
3 ปี
3 ปีนะครับตอนเนี้ยจะเข้า3 ปีนะครับ
2 ปี2 ปี8 เดือน
นะฮะตอนเนี้ยมันก็ประมาณ2 ปี 8 เดือนถ้าปีหน้าเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ3 ปีกว่านะครับ3 ปีกว่าเนี่ยครับเรามีความสามารถที่เราจะเอาลูกได้เลยนะครับดูต้นฮะ
ใช่ ได้เลย ทำลูก
ทุกอย่างเนี่ยความมาตรฐานของกิ่งนะครับของต้น
ใบ ได้หมด
ทุกอย่างเนี่ยครับ ได้หมดนะครับเมื่อได้หมดแล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องเอาตังค์แล้วครับนะฮะ เนี่ยวิธีเนี่ย คนอื่นทำไม่ได้ครับนอกจากเราเท่านั้น นะครับ
นอกจากป๋าแสวง
ที่เราจะทำได้นะครับผมบอกเลยว่าที่ไหนใครก็ยากนะครับความรู้อย่างเนี้ย ผมทดลองมาเนี่ยไม่ใช่ปี2ปีนะครับทดลองมา30ปี นะครับวันนี้ต้นทุกต้นจะต้องไม่มีโรคนะครับแล้วก็ ใบต้องสวยนะครับทำไมถึงบอกต้องสวย ฉีดยา แบบไหนถึงจะสวย นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะนะครับ เข้ามาเนี่ย
ฝากชาวเกษตรกรมือใหม่
พอเริ่มแตกใบอย่างนี้นะครับ พอเริ่มแทงใบมาอย่างนี้นะครับเราก็ฉีด1ครั้ง นะครับ พอใบเพชรลาดอย่างนี้นะครับเราก็ฉีดอีก1ครั้ง15วัน
กันแมลง
แล้วทุกอย่างเนี่ยใบเราเนี่ยนะครับเราเข้ามาดูฮะ อย่างนี้ฮะก็จะสวยๆอย่างนี้นะครับ โดยที่ใบไม่มีอะไรเสียเลยนะครับ ไม่ใช่ให้ใบขึ้นมาก่อนแล้วมาฉีดนะครับถ้าลงครัวเราไม่สวยนะครับเวลาเราจะลงสารเนี่ยอย่างนี้ฮะเขาเรียกว่ารับไม่เต็มที่นะครับแต่ถ้าเราฉีดเนี่ยปุ๊บเนี่ยใบเพชรลาดอย่างนี้นะครับผมบอกเลย สารแพคโค มันจะดูดเข้าไปเต็มที่นะฮะ แล้วใบอ่อนก็จะไม่ขึ้นภายใน4เดือน จะดูแลถึง4เดือนนะครับพอออกดอกไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำใบอ่อนขึ้นมา นอกจากปักเข้าไปที่เดิมเหมือนเดิมนะครับแล้วเอาใบอ่อนขึ้นมาเพื่อ ลดการตึงเครียดของใบนะครับเขาเรียกมีดอกดอกขึ้นใบขึ้น นะครับ ลูก เท่ากระป๋องนมนะครับใบก็ขึ้นอีกพอเริ่มลูกโตใบก็ขึ้นคือทุกอย่างไปตามลำดับนะครับ อันเนี้ยมันต้องมีที่มาที่ไปถึงเราจะทำได้นะครับถ้าเราไม่เตรียมต้นตอนนี้ หรือไม่ปักเข็มตอนนี้นะครับเวลาเราทำสารเนี่ยอากาศปิดเนี่ย1เดือนหน้าฝนเนี่ยนะครับ สิงหากันยา นะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับกรกฎา กันยาตุลาเนี่ยฝนจะมีตลอดนะครับ กรกฎาสิงหากันยาเนี่ย4เดือนเนี่ยฝนเรามาเนี่ยจันทบุรีเรามาเต็มที่นะครับถ้าเราไม่ฝังเข็มไว้เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าโอกาสที่เรา ตึงใบไว้อย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นรากเน่าโคนเน่า100ต้น1,000ต้นเนี่ยอาจจะตายหมดเลยก็ได้ นะครับเมื่อลงตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยผมบอกเลย ใบจะสวยๆอย่างนี้ฮะ อันนี้ใช้เวลาแค่ ช่วงที่ผมปักตั้งแต่มกรานะครับเนี่ยดูฮะ และดูการเปลี่ยนแปลงของใบนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนี่ย อันนี้ของเก่าๆที่ผมทำนะวันนั้นผมคุยกับพี่แชมป์ ว่าผมจะทำใบให้ได้นะครับแล้วเนี่ยวันเนี้ย ใบมันเปลี่ยนไปนะครับและเนี่ยเรายังต้องรัดไปถึงเนี่ย เดือนนี้เดือนอะไร
เดือนนี้เดือนมีนา
มีนานะครับมีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาผมยังอยู่อีก5 เดือน นะครับ ถ้าเมื่ออี5 เดือนเนี่ยผมเตรียมปักตั้งปะเนี่ยอี5 เดือนเนี่ยผมต้องใบได้ใบ2 รอบ คุณลองคิดดูนะครับว่าความเป็นจริงใบจะสวยขนาดไหนครับ แล้วเดี๋ยววันที่ลงสารเนี่ยจะรู้เลยว่าใบเนี่ยสวยมากนะครับ พร้อมที่จะเอาลูกปีหน้าสบายๆเลย3 ปีครึ่ง นะฮะวิธีของผมเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนใครนะครับ แต่ของเราทำได้นะครับผมไม่ใช่คุยนะฮะถ้าผมรู้ไม่จริงหรือทำไม่เคยทำมาเนี่ยผมจะไม่พูดอะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกต้นฮะ ดูนะครับนี่ฮะการเปลี่ยนแปลงของทุเรียนนะครับ อันนี้เร็วมากครับนี่จะแตกใบแล้วนะครับ
ป๋าฝังไป 3 เดือน บอกฝัง3 เดือน
นะเนี่ยนะครับ
ทำให้ใบแก่เร็วโตเร็ว
เนี่ยจะแตกกันแล้วนะครับเนี่ย นะครับถ้าแตกอีกหนึ่งใบเนี่ยครับผมบอกเลยว่า อันนี้เดือนหน้าก็แตกแล้วครับ แล้วยังอีกตั้ง5 เดือนผมบอกเลยอาจจะแตกได้ถึง3 รอบสวยๆก็ได้นะฮะ เรา จำเป็นจะต้องเอาใบเนี่ยนะครับมารองรับ เดือนกรกฎาคมกับสิงหาที่เราจะต้องทำสารปีหน้าครับ ก็แจ้งให้เกษตรกร ที่ทำทุเรียนนะครับเตรียมต้นต่างปันนี้ได้เลยนะครับถ้าใครที่จะทำหรือใคร ที่โดนใบอ่อนแล้วหลุดร่วงไปหมดแล้วนะครับต้องเตรียมเลยนะครับ เพราะว่า ผมบอกเลยการทำทุเรียน ถ้าไม่ฉีดสารหรือไม่โฉบสาร จะให้ดกทุกต้นก็เป็นไปไม่ได้นะครับดินฟ้าอากาศเนี่ยเราไป บังคับไม่ได้นะครับแต่เราบังคับ ต้นทุเรียนได้ครับ นะฮะ ต้นทุเรียนเนี่ยมันเป็น ของเรานะครับแต่เราจะไปบังคับดินฟ้าอากาศไม่ได้ มิฉะนั้นเราต้องบังคับต้นทุเรียนอย่างเดียวนะครับให้มันออกดอกทุกกิ่งให้มันออกดอกทุกต้นได้นะครับ เอาความรู้เข้าไปใส่เข้าไปนะครับมีวิชาเข้าไปใส่เข้าไปนะครับอันเนี้ยเราถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับ ทุกอย่างไม่มีคำว่าฟลุกครับมีแต่คำว่าเราต้องทำมันนะครับ ถ้ามันไม่ตายเราก็รวยครับแต่ถ้ามันตายเราก็จนนะครับ มิฉะนั้นเราต้องทำไม่ให้มันตายนะครับ ฝ่าเราจะปลูกได้เนี่ยผมบอกเลยทุเรียนหนึ่งต้นเนี่ยต้องใช้เวลา5 ปีหรือ4 ปีคุณจะได้ต้นขึ้นมาที่สวย มีลูกปีเดียวตายเลยอย่างเงี้ยครับ ทำยังไงก็ทำไม่ได้ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ตังค์จากมันตอนเนี้ย วิกฤตช่วงนี้ก็ทุเรียนนะครับแพงมากนะครับ มันเป็นโอกาสของเราที่เราต้องรีบกอบโกยหรือเราต้องรีบ จะออกรุ่นไหนก็ได้นะครับให้ทุเรียนอยู่กับเราตลอดไปนะครับผมบอกว่าถ้าใครจะทำสารตอนนี้นะครับก็ ต้องรีบศึกษานะครับเข้ามาที่ร้านป๋าแสวงการเกษตรนะครับ ช่วงนี้ก็มีหลายรายนะครับก็บางร้านเนี่ยนะครับว่าเราก็เข้าใจนะครับว่ามีคนรักก็มีคนเกลียดผมไม่ได้เกี่ยวกับใครเพราะผมอยากให้ความรู้เกษตรกร ให้เขามีอยู่มีกินมั่งนะครับ แล้วก็ ทุกคนเนี่ยสวนเล็กๆเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่า มาปรึกษากับป๋าแสวงแล้วจะไม่รับนะครับ ผมบอกรับทุกคนนะครับ เพราะผมเป็นเกษตรกรที่แบบยากจน แล้วก็ไม่มีจะกินพ่อแม่ผมก็ไม่ใช่คนรวย นะครับในหมู่บ้านแตงเมนี่สมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนจนที่สุดในหมู่บ้านแตงเมนะครับ แต่วันนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมรวยที่สุดนะครับ แต่ ผมก็ยังไม่ได้เคยถอยเลย เพราะผมต้องต่อสู้ต่อไปกับเรื่องทุเรียน มันจะทำให้เรามีอยู่มีกินได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็รุ่นนี้นะครับ ผมก็มีอีกประมาณเกือบเกือบหมื่นต้นนะครับ หรือเป็นหมื่นต้นนะครับ ก็ยังปลูกไม่หยุดนะครับ ผมถือว่าคนเรายังมีกำลังแล้วก็อายุ มันไม่ใช่ตัวเลขนะครับ แค่อายุว่าแค่ตัวเลขนะครับ แต่ความ จิตใจเรายังต่อสู้ต่อไป เพราะว่า เราก็ยังต้องขยายหรือเราต้องทำต่อไป จนกว่าเราจะหมดลมหายใจเท่านั้นถึงเราจะหยุดนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ว่า วันนี้นะครับเราจะไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงทุกคนไปด้วยนะฮะใครที่เข้ามาอยู่ที่ร้านนะครับ ผมบอกว่าผมมีความรู้เท่าไหร่ผมจะแบ่งปันให้ที่สุดนะครับ ช่วงนี้ใบอ่อนนะครับ ก็เห็นวิธีของผมนะที่ทำไปหลายรายนะครับ ก็ ประสบความสำเร็จนะครับ บางรายก็อาจจะไม่ถูกใจมั่งอย่างนี้นะครับ ก็ ผมบอกเลยนะครับว่าผมทำด้วยความจริงใจนะครับ แล้วก็ เงินแค่1,000 กว่าบาทเนี่ยถามว่าผมอยากได้อะไรใช่ไหมครับ มันไม่ได้อยากได้นะครับ แต่อยากให้ทุเรียนเขาเหลือขายมั่งนะครับ แต่ถ้าไม่บอกวิธีนี้ไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าหลายหลายรายเนี่ยนะครับ ไม่มีทุเรียนขายสักลูกเลย นะครับ มันหล่นหมดจริง ๆนะครับ ก็อาจจะ ทำถูกไม่ถูกวิธีมั่งถูกวิธีมั่ง ปีนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของปีหน้านะครับ เราถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ลูกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราทำแล้วมันดีขึ้น นะครับ เราถือว่าเป็นประสบการณ์ของปีหน้านะครับ เหมือนกับผมทดลองเนี่ย ผมทดลองผมไม่เคยเสียใจนะครับ ปีนี้เราได้ทดลอง ปีหน้าก็จะเปลี่ยนไป ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ แต่ผมแจ้งเลยว่า ถ้าต้นยังเล็กอย่างนี้นะครับ เราปัก3 เดือนหนึ่งครั้งได้เลยครับ นะเพราะว่าซอมบี้นี่นะครับ มันเป็นอะไรที่มาดูแลต้นเราเนี่ยนะครับเนี่ยให้สวยๆอย่างนี้ได้นะครับ ก็ฝากเกษตรกรแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ